ทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะร่วมบุญด้วยกันได้นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้ค่ะ
ร่วมบุญกันนะครับฝากกดใจกดแชร์เพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้ผมด้วยนะครับ เนี่ยเห็นนะใครๆเห็นก็อยากจะถ่ายรูปอยากร่วมทำบุญนะครับ นี่รอกันเต็มเลยนี่รอกันเต็มเลยรอกันเต็มเลย รอกันเป็นแถวเลย
วันนี้วันแรก ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้ค่ะ
ด้วยความรักความเอ็นดูนะครับ
ได้นะคะสวัสดีค่ะ
ดูปลาทูดิโอ้โห
ร่วมบุญกันได้นะคะโครงการพี่บินบรรลือ
อันนี้ไม่อันนี้ ปลาบ้านเราอะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับปลา
มากเลยนะคะ
มาเลยครับ
อืม
มาเลยครับ
โหตัวบ้านเขาอุดมสมบูรณ์
สวัสดีค่ะทำบุญด้วยกันนะคะ
เอากล้องส่งมาเลยได้เลยลูกเชิญที่ได้เลย
ห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ยกยกประตูให้ดูหน่อยยกประตูให้ดู
ใหญ่มาก
ยกประตูให้ดู
โครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งของวิ่งเพื่อบ้านสุดท้ายนำโดยพี่ไทย
ขอบคุณครับ
โอ้ยตัวเบลอเลยลูก
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับ ดวงใจดวงน้อย
ได้นะคะ สิบบาทยี่สิบบาท
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ
ๆนี่ปลากรอบปลากรอบปลากรอบ ปลากรอบ
อ๋ออยากให้ชิมขอบพระคุณนะคะลูก
ลงโซเชียลร้านร้านประตูบุรีรัมย์หน้าโรงพยาบาล
จ้าปลาทูบุรีรัมย์หน้าโรงพยาบาลขอบคุณนะคะ
โดน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปลาทูหน้าโรงพยาบาลบุรีรัมย์นะคะ ตัวใหญ่มาก
ขอบคุณนะคะ
ใหญ่เท่าหน้าเลย ขอบคุณค่ะ
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทำบุญด้วยกันนะคะเชิญชวนนะคะ
เอาปลาทูไปฝากเปลี่ยนนายด้วยนะครับ
ให้น้องถ่ายให้เลยค่ะให้น้องถ่ายให้
ถ่ายให้นะ
ไม่รู้จะได้ได้ได้กินวันนะเปลี่ยนนายต้องให้ทีมงานอีกทีมงานเขาคอย support เปลี่ยนนาย แต่พวกผมต้อง เอาท้องเอาไว้ก่อน
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เดี๋ยวไปให้ก้างติดคอยุ่งเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะเอากล้องมาให้ได้นะเดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะซวยเอา
ค่ะสวัสดีค่ะเชิญชวนร่วมทำบุญด้วยกันนะคะคุณแม่ เดี๋ยวพี่กดให้
สวงเฝ้า ถ้าหากใจยังสะอื้น อ้ายสิขอลืมเช็ดน้ำตา
เช็ดน้ำตา
ให้
ทอดทิ้งไร้คนดูแลมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะ สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน
ได้ยินเพลงไม่ได้
ใจเจ้า
ได้ยินเพลง
เขาเอาจำอายสิเขาเป็นคน ไทย
เก้าโมงครับ
ดอกเบี้ยร้อยละพอได้
สวัสดีค่ะเชิญชวนร่วมทำบุญด้วยกันนะคะสร้างที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งค่ะ
สิไทยมาไว้ ดู แล
ยิ้มคุณต้องโนดดาวยิ้ม
โครงการพี่บินบรรลือฤทธิ์กับพี่ไทยกับพันธ์บรรลือฤทธิ์ร่วมบุญกันได้นะคะ
เจอเพลงไม่ได้ครับ
เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ร่วมบุญกัน ห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ฟังเพลงคู่กันก่อนนะ
ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ
ลูกกระดง
พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งของวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกับพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว
แล้วมีหางเครื่อง
ให้
อยากจะขอกำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะ
ตื่ นจากฝันที่มัน บ่ดี
สร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเพื่อเป็น
ลืมตาสา ธิอย่าไปสนคำคนเบาพื้น
ไร้คนดูแล
ลุกออกจากห้อง
ค่ะ
มากินข้าวเฝ้าสวงเฝ้า ซื่นถ้าหากใจยังสะอื้นอายสิขอลืนเช็ดน้ำตา ให้
จังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะสร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้คนดูแลมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะ
ใจเจ้า เขาเอาจำอายสิขอเป็นคน
สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะห้าบาทสิบบาทได้นะคะ
ไปดูน้องกัน
ไทย
ขอบคุณมากๆค่ะ
ต่อไหม
ดอกเบี้ยรอยละพอได้
เดี๋ยวงานไม่ได้
สิไทยมาไว้ ดูแล ว่าแต่น้องไม่เศร้าคอนแอ
เดี๋ยวงานไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
อายสิเทแค่หั
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
วใจ
ถ่ายรูปด้านนี้
แต่เหมือนฟัง
เดี๋ยวงานไม่ได้นะครับท่านผู้ชม
เพลงคู่ที่ขอมาเนาะคนไกลเบอร์เก่าครับผมขอบคุณมากนะครับ
เดินดีโกระวังรักใคร อย่างเดียวใช่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งของวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะ
ครับ
ครับผม
สร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้คนดูแลมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะสามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ
จบแล้ว หนึ่งเพลงนะ เอาชุดไหมเอาชุดไหมนี่
คนไกลเบอร์เก่านะครับผม
ห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
คุณแม่
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ
คุณแม่ร่วมทำบุญนี่
พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งของวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่
คุณแม่เปล่าอ๋อคุณแม่เก็บ
ทำบุญด้วยกันได้จากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึง
ผู้ หา คนดี ที่อยู่บ้านเรา
ร่วมทำบุญกับพี่บินบรรลือฤทธิ์กับพี่ไทยกับพันธ์บรรลือฤทธิ์
ด้วยเบอร์โทร
นี่เดี๋ยวเราไปเอาของเรามา
น้อง
อะไรนะ
เขา
สาวยังจำได
เดี๋ยวเราไปเอาลำโพงเรามาแข่งกับเขา
้ ไหม
ใช่
มากนะคะ สวัสดีค่ะได้เลยค่ะ เดี๋ยวเอากล้องให้หนูถ่ายให้
คุณแม่รู้จักบ่ บ่รู้จัก
คิดถึง
น้องทับทิมบ่
ก็โดนคิดถึงด้วย
น้องทับทิมเด้อ น้องทับทิมอัญญาลิน
ทุกคน
น้องทับทิมอัญญาลิน
เข้าฝันทุกคราวหลับตา
สวัสดีค่ะคุณยายร่วมบุญด้วยกันไหม ทำบุญด้วยกันได้นะคะ
อ่า
ได้
หมาถ้าผมหมาผมไม่รู้เลยนะครับ ผมอยู่กับน้องทับทิมอย่างเดียวนะครับเรื่องหมาผมไม่มีข้อมูลนะครับว่า
ดูข่าว ปีนี้บ้านเราจะเลย
ยังไงนะครับ ถ้าหมาก็ต้องรอเพจของคุณยอดนะฮะคุณยอดบางบ่อยอดตอนสี่ห้า
สวัสดีค่ะร่วมบุญด้วยกันได้นะคะ
นะครับ แล้วก็ต้นปากกาหรืออะไรดีครับ
ผู้สูงอายุค่ะ
มีคนดูแลหรือเปล่า
ของผมน้องทับทิมอัญญาลินโดยเฉพาะ
ร่วมบุญด้วยกันได้นะคะ
เจ้าก็ ก็คงรักไป
เนี่ยผมก็ต้องเอ๊ะเอามัวแต่ห่วงหมาหงายท้องหงายไส้เลยนะเนี่ย <laughs> ว่าผมเดินถอยหลัง
เพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้คนดูแลความชีวิตยากลำบากนะคะสามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสวัสดี
ร่วมบุญด้วยกันได้นะคะ
จากโครงการสัญญา
ได้นะคะ
อุ้ยปลาสลิด
ร่วมบุญกันได้นะคะพี่
เดี๋ยวก็ยาย
อยากจะขอกำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะ
ยายด้วย
ยายมันมืดดูแลความยากลำบากนะคะสามารถร่วมทำบุญได้
นะคะขอบคุณนะคะ ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่านะแม่นะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ร่วมบุญกันนะคะ
ครับฝากกดไลค์นี่น้องน้อง เอี้ยมแดงนี่ฮะ
ขอบคุณค่ะทำบุญด้วยกันนะคะ
แอดมินดูไว้นะแต่งตัวอย่างนี้นะแอดมิน
ร่วมบุญด้วยกันนะคะ
แต่แอดมินแต่งตัวสวยกว่านี้อยู่
ทำบุญด้วยกันนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
กอดด้วยความรักด้วยความเอ็นดูนะครับ อ้าว
ไปแล้วนะคะ อุบลราชธานีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อยากจะขอกำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะสร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้คนดูแลมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะ สามารถร่วม
นะครับในเพจนะครับในเพจบ้านฟ้านะใคร ใครจะโอนอะไรไปเพจสัญญาไม่ทอดทิ้งนะครับ สัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้ายนะครับของรางวัลที่มอบมาให้ในนี้นะครับก็วิ่งเข้าบ้านสุดท้าย ทุกรางวัลนะครับผมจะไม่หมกเม็ดเลยนะครับ อันนี้ได้แค่ประมาณสี่สิบบาท
สวัสดีค่ะ โอ้คุณแม่ขอบคุณนะคะ กำลังเตรียมเครื่องตำบักค่ะ สวัสดีค่ะ
กันได้นะคะเชิญเลยค่ะร่วมบุญกับน้องทับทิม
ขอบคุณที่ร่วมบุญกันค่ะได้เลยค่ะ
ครับรางวัลนี้วิ่งเข้าบ้านสุดสุดท้ายเลยผมเป็นสะพานบุญให้พี่ๆนะฝากกดไลค์กดแชร์กดใจกดเคาะกดให้ระเบิดเถิดเทิง นั่นไปเลยอยากไปส่งกำลังใจให้ทหารด้วยจังเลยครับ งั้นเอาบุญกุศลในครั้งนี้นะที่พวกพี่ทำในในในนี้นะครับขอให้เป็นกำลังใจให้ทหารด้วยละกันนะครับ
เรานะคะสร้างบ้านสุขสุดท้ายสอง
หาเราเข้มแข็งนะครับปกป้องนะครับ อันนี้เราก็มา
สวัสดีค่ะคุณแม่ร่วมบุญกันได้นะสร้างที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งค่ะโครงการพี่บินบรรลือ
ซื้อ ปูนหินดินทรายนะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ร่วมบุญกันได้นะคะ
ขอบคุณนะครับแอดมินนะ
สวัสดีค่ะได้เลยค่ะมา
มาอีกแล้วเจอเพลงมาอีกแล้ว
ค่ะ วิ่งจากกรุงเทพไป
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากกรุงเทพนี่แหละวิ่งไปเรื่อย
ด้วยกันกับเรานะคะ
ได้เลยค่ะ
สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้คนดูแลมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะสามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณ
แล้วแต่ศรัทธาเห็นปะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ได้เรียกร้องในการทำบุญนะครับ
สัญญาไม่ทอดทิ้งของบ้านสุดท้าย
หาพี่ทับทิมไหมลูก
อยากจะขอกำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะสร้างบ้านสุขสุดท้ายสอง
อยู่บุรีรัมย์ครับตอนนี้อยู่บุรีรัมย์วันนี้อยู่บุรีรัมย์อีกวันนะฮะพรุ่งนี้ก็ คืนนี้ อีกคืนหนึ่ง พรุ่งนี้พี่อ้ำนะอ้ำอภิชาติจะมาวิ่งด้วยนะวันที่เก้า
ร่วมบุญกันได้นะคะเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
ตามในเพจสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายได้นะครับจะมีรายละเอียดนะครับ จะมีรายละเอียดบอกหมดเลยนะครับ พ่อเท่าแม่เท่า
ขอบคุณค่ะ ร่วมบุญกันนะคะ
พี่กสิกรไทยนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวถ่ายให้ค่ะ
จากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้มาถึงแล้ว
หน้าโรงพยาบาลบุรีรัมย์ใช่ครับโอ้โหเก่งจังเลย เก่งจังเลย
ต้นไม้ขายยังไง
นี่
ค่ะพี่ๆไปวิ่งค่ะ
เอาให้ชุดหนึ่งเอาเลยเด้อ ได้ตำใช่ไหม ตำหรือว่า
ขอบคุณที่ร่วม
ครับ
กันนะคะ เอายี่สิบหรือสามสิบว้าวว้าวได้ได้อะไรไปคะเนี่ย
ยิ้มแย้มนี่คือ แบ่งบุญให้เอาบุญมาฮะ
ได้นะคะ สวัสดีค่ะ
บุญที่เบิกบาน อัน ใบหน้าอันงามๆของน้องนะครับบุญที่เบิกบานนะครับ
เรียบร้อยค่ะ แม่ด้านนี้ค่ะด้านนี้
ครับเป็นนายกที่แจ๋วเลยนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก นี่ดูดิความอบอุ่นนะ น้องร่างกายแข็งแรงมากผมนี่ โดนโควิดเข้าไป โอ้โหขอบคุณมากเลยเมื่อคืนไม่เจอผมเหรอ คุณยาย เห็นนะงามบ่ งามยี่หลีบ่ แงนแม่บอกงามยี่หลีตัว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
งามบ่งามบ่ งามหลาย
นี่ค่ะใส่ในนี้เลย
คนสวยนะป้าที่ไหน
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ร่วมกันนะคะ
งามบ่
มาถ่ายรูปน้ำแน่ จะถ่ายรูปให้
ให้น้องเซลฟี่เลยให้น้องเซลฟี่เดี๋ยวน้องเซลฟี่ได้
ไม่ได้ค่ะ
เหน็บเหน็บหูเหน็บหู คือดอกอะไรครับ
อันนี้เหรอได้ดอกมะลิ แล้วก็อันนี้ดอกอะไรคะแม่ ดอกพุดดอกพุดค่ะ
สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เหมือนเดินหาเสียงอยู่นะ มีดอกไม้ด้วย ได้ค่ะยายขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูถ่ายให้
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้ค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณนะครับบุญกุศลครั้งนี้สวัสดีครับเอฟ
เอาวันนี้ตอนเย็นใหม่เขาดาวนะลูก
สร้างบ้านสุดท้ายสองเพื่อเป็นที่
ขอบคุณค่ะนะคะ
อันนี้เหมือน
ร่วมทำบุญได้นะคะร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้ค่ะ
เออไปวิ่งค่ะ
ถ่ายถ่ายเองเนี่ย
อยากถ่ายรูปอยากถ่ายรูปได้ถ่ายได้เลย
บินไม่มาไปวิ่ง
บินไปวิ่ง
ขอบคุณนะคะ
อันนี้พักอะไรครับ
อ้าวไม่ถ่ายแล้วพี่
พักอะไรเหรอ อันนี้
พักพักสัญญาไม่ทอดทิ้ง
พักสุดสุดท้าย
พักสุดสุดท้าย
ขอบคุณค่ะ
น้องเซลฟี่แบบนี้ได้เลยใกล้ชิดจะได้ใกล้ชิด เดี๋ยวผมถือของให้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
เซลฟี่กับน้องได้เลยไม่เป็นไร
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญค่ะ
มีการถ่าย
ใจเอ้ย
ซอยนี้อบอุ่นนะคะ
พักใจไว้ที่เธอ
ขอบคุณนะคะ
คนดูแลความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะ สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
สวยอยู่ยังไงก็สวย
พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้าน
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญเลยค่ะ
อันนี้อันนี้เดี๋ยวผมช่วยถือนะครับ
ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อะไรลูกเกรงใจเกรงใจไปร่วมทำบุญ
ช่วยช่วยเขาถืออันนี้ไง
ไม่เป็นไรก็เผื่อ
เตรียมถ่ายรูปได้ค่ะกล้องมาเลย น้องค่ะอยากได้หน้า
อยากได้หน้า
เอากล้องมาดิคะ
ร่วมบุญด้วยนะคะ ได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ไหนนะคะกล้องอยากได้หน้าแผง
เช่นกัน
เอามาถ่าย
ผมโรคจิตนะเจอทุเรียนไม่ได้ โอ้ยขอบคุณมากเลยครับใครที่ทำทำบุญแล้วผมไม่ได้อ่านนะผมกราบขอโทษด้วยนะจริงๆนะครับ พักคนสวยนี่พักคนสวยขอบคุณเลยครับ
ถ่ายหน่อยนะครับ
อ๋อได้ครับช้อปปี้เลยน้องเซฟี่เลย
ช้อปปี้ช้อปปี้ไหมช้อปปี้ไอเคียวฟี่บอกช้อปปี้
โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสมบัติเยอะๆอ่ะ เอาตะแกรงให้อันนึงด้วยอ่ะ
สวยนะ สวยบอ
จ้า อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ให้มีบ้านดีๆอยู่เด้อ
สาธุครับ
เราทำบุญสร้างบ้านเราต้องมีบ้านดีๆอยู่
เห็นไหมเห็นไหมนะใครทำบุญแล้วบ้านมีดี
ไม่เป็นไร
ค่ะ
จริงเหรอ
ก็ต้องออกจาก
แม่แม่
ไม่ว่ามีโดนยุงกัดเหรอวะ
ใช่ค่ะมันยุงกัด
จริงโอ้สงสารนะ
ดัก ดักน้อง ออกไม่ได้ด้วย
ไม่ใช่สวยสามอาจารย์นี่ สวยทำไอ้น้อยพอดี
สวยบอ สวยบอ สวยฉ่ำสวยฉ่ำใช่ป่ะสวยฉ่ำบอ นี่แม่บอกสวยฉ่ำนะสวยฉ่ำ ที่ไหน ที่ไหนล่ะ อ้าวโถเราก็ไปเดินอ้อมนู่น
รอสักครู่นะคะทีมงานรอตรงนี้นะ
เราก็เดินอ้อมซะโอ้โห
คุณได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ
ทำบุญด้วยกัน
ยี่สิบหวี
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ
เหยียบหมาลูก
แห้งจัง โอ้แล้วแหกแบกกันนะ
โอ้
อันนี้เป็นเนื้อไก่ค่ะเป็นเนื้ออกไก่
ขอกำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะ
ถ้าร้อนจะกิน
สุดท้ายสองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้คนดูแลมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะสามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย
นี่โรงพยาบาลนะโรงพยาบาล
พันบรรลือฤทธิ์และพี่บรรลือฤทธิ์ค่ะ วิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะสร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเพื่อเป็นไปด้านนี้
เรื่องนี้ก่อน
อายุที่ถูกทอดทิ้งไร้คน
เลขบัญชี
ความเป็นอยู่ที่ยากลำบากนะคะสามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลย
แม่
นี่
ไปแล้ว
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เอกพันธ์หรือบินเป็นพี่
พี่บินค่ะพี่บินเป็นพี่
แมนจากพี่บิน
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณที่ร่วมบุญกันนะคะ
คุณเป็นดาวรูปนี้ไม่คุ้นเลย <laughs> ไม่ค่อยคุ้นเลยรูปนี้รูปเก่าสวยนะ ผมต้องโทษดาว รูปนี้ไม่ค่อยคุ้นเลย
ร่วมบุญกันได้
รูปโปรไฟล์รูปนี้
เจออีกแล้วลูกอันเนี้ย ขายกันเยอะมากเลย
ลูกอะไรครับ
เอาละลืมแล้วชื่ออันนี้ชื่อลูกอะไรนะคะ ลูกกระท่อกระท่อ ตับตับ มาข้อ มาข้อมาข้อค่ะเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
พวกเราจากโครงการ
กิโลขีดละสี่บาททำบุญด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะอ๋อได้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ร่วมบุญกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ร่วมบุญด้วยกันกับเรานะคะสร้างบ้านสุขสุดท้ายของเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งและคนดูแล
ร่วมบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญเลย
ร่วมบุญด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ เชิญค่ะ
ครับเรามาร่วมบุญกันนะครับ
แม่
แม่แม่หลงไหนล่ะ อันนี้อ่ะประตูก็มีนะร้าน
เต็มเลย
ร้อนมีค่ะ
สุดนี้เลยออกข้างในค่ะ
ยากลำบากนะคะ สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา
ทำบุญด้วยกันได้นะคะคุณแม่
ขอบคุณมากๆค่ะ
สร้างที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งค่ะ โครงการพี่บินบรรลือฤทธิ์กับพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ
บ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทย
มาจากไหนเนี่ย
มาเอ่อมาจากกรุงเทพค่ะ เป็นโครงการวิ่งกรุงเทพอุบลค่ะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปอุบลค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ได้ด้านไหนก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ เชิญค่ะ
ขายดีๆ
ขอบคุณนะคะ
ขายดีๆเด้อขายดีๆเด้อแม่เด้อ
อุปกรณ์เยอะแยะ
แล้วสีนี้ก็หวาน
ทำเดิม
ต้องไปเดี๋ยวจะตรงไป
ได้เปล่าครับ
เออเขาบอกทางเดิมจ้ะ
จากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่แล้วอยากจะขอกำลังใจ
มีตอนเราถ่ายให้หนูทำไปเพราะกระถางตะเคาะไอ้ตะเคาะ
สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
หนึ่งบาทหนึ่งรางวัลหนึ่งของทุกสิ่งทุกอย่าง มีค่าสำหรับบ้านสุขสุดท้ายทุกท่านนะครับหนึ่งเคาะใจหนึ่งชมหนึ่งไลค์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งแชร์นะครับ
บ้านนี้
ได้เหมือนกันนะฮะ
ขายดีจัง
ค่ะ
ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกัน
จะกลับแล้วนะ
เจ๊ ชื่อร้านอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมร้านนี้ทำไมร้านนี้ขายดีอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ โอ้ยลูกค้าเพียบเลย
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ
อร่อยที่สุด นี่ อร่อยที่สุดในบุรีรัมย์นะคะ
ในบุรีรัมย์
นี่แม่ขอบคุณค่ะ
น้ำพริกต่อ
ลูกค้าแน่นมากลูกค้าแน่นมาก
แบบพี่ยา น้ำพริกคนรุมใครซื้อต้มแล้วแม่ซื้อ
นะครับ